อันนี้ก็เป็นการแชร์ การถ่าย 360 องศาของ DJI mini 2 นะเราเข้าไป ที่พาโนรามา แล้วก็เลือก นะถ่ายที่เป็นรูปโลกหรือเขียนว่าทรงกลม จนกว่ากดถ่ายไปจนกว่า มันจะถ่ายเสร็จนะจน process เสร็จแล้ว ก็ใช้เวลาประมาณ1 ถึง 2 นาทีในการ process นะของกล้องนะเพื่อถ่าย 360 องศา เราก็รอจนกว่าจะถ่ายเสร็จ นะเลือกระยะที่ต้องการ นะทีนี้ก็เป็นตัวอย่างถ่ายภายในวัด ในระยะความสูงก็ประมาณ 22 เมตร นะเพื่อให้เห็นรอบวัดนะพอเสร็จแล้ว process แล้วเราก็เลือกตัวที่โหลดลงมาที่เป็นตัว นะเราก็เลือก แล้วก็กดดาวน์โหลด นะดาวน์โหลดแล้วทางแอปก็จะ เขาเรียก process เพื่อให้เราได้ภาพ 360 องศา แล้วก็ปรับภาพให้ดีที่สุด ตรงนี้เราก็รอให้ทางแอปพลิเคชัน DJI Fly นะได้ทำการ นะโหลดเข้ามือถือของเรา นะเพื่อทำการแชร์ต่อไป ตรงนี้เราก็รอสักพัก ให้ มันเสร็จ นะเราก็ต้องรอนะ วิดีโอนี้อาจจะนานสักหน่อยนะเพราะเริ่มตั้งแต่แรก นะในการทำถ่าย 360 องศาหรือรูปโลกทรงกลมนั่นเอง นะ อันนี้ก็เป็นของ DJI mini 2นะเราก็รอให้มัน process ภาพเสร็จแล้วการปรับปรุงภาพก็ให้ดีที่สุด นะพอหลังจากนั้นภาพก็จะอยู่ในเมม นะ ในเครื่องเราหลังจากนั้นแล้ว นะเราก็มาเข้า มือถือของเรา นะเพราะรูปภาพนั้นอยู่ใน มือถือของเราแล้วเพราะเราโหลดเรียบร้อยแล้ว process เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะเราเข้าไปที่ Play Store หรือ App Store นะให้โหลด แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Google Street View นะ Google Street View ให้เลือก Google Street View นะ พอเลือก Google Street View แล้วนะ แล้วทำการโหลด พอทำการโหลดเสร็จแล้วนะ แล้วก็ เปิด นะเปิดเข้าล็อกด้วย อีเมล Google ของเรา นะหรือจะไม่ล็อกก็แล้วแต่ตรงนี้ มาพอเรานี้แล้วเราก็เข้าไปเลือกรูปกล้องที่ มีคำว่าบวก นะเพื่อจะนำรูปภาพ360องศา ที่เราได้ถ่ายไว้ นะมาเพื่อแชร์ นะ เราก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการ นะที่เราถ่ายเก็บเรียบร้อยแล้วเข้า นำเข้าไปใน Google Street View นะอย่างที่ได้ทำไว้ให้ดู พอหลังจากนั้นแล้วเราก็หมุนดูได้เลย นะหมุนดูนะ360 องศา นะตามที่ต้องการหลังจากนั้น นะเราก็ เลือกนะเลือกแชร์สถานที่ นะอย่างที่นี่ก็เป็นวัดบ้านนานะก็เลือกวัดบ้านนาแล้วกดถูก นะพอเลือกเสร็จแล้วเราก็กด นะที่เป็นลูกศรคำว่าแชร์ แชร์แบบส่วนตัว นะเราจะแชร์ไปทางไหนก็ได้ นะเพื่อให้คนได้ดูกัน นะ มาตรวจสอบอีกที แล้วก็กดแชร์นะจะโพสต์ใน Facebook นะเพื่อในกลุ่ม นะเราก็เลือกเอานะเลือกเอาว่าเราจะแชร์ นะ ตรงนี้นะไปที่กลุ่มใดก็ตาม นะตรงนี้นะก็ตามที่เราต้องการเลย นะเราจะแชร์ไปที่กลุ่มใดก็ได้ มันก็จะเป็นรูปนะ360 องศา นะกดแชร์ในอัลบั้มในไทม์ไลน์ของเพื่อน หรือแชร์ในกลุ่มอะไรก็เลือกเอาตามนี้นะ ก็ขอจบวิดีโอการสาธิตในการถ่าย300องศาและก็แชร์ใน Facebook ดังนี้